มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นของเครือข่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ ประจำเดือนมีนาคม 2566 นี้ เป็นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ ก็คือว่าในช่วงแรกนั้นเขาจะจำกัดปริมาณเอาไว้ แล้วเมื่อครบจำนวนปริมาณที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือ1เมกะบิต per sec ไม่อั้นในทันที ช่วงแรกกำหนดไว้เท่าไหร่ เมื่อครบปุ๊บก็จะลดลงเหลือตาม1เมก ไม่อั้นในทันทีนะครับ ของ ดีแทค ก็จะแบ่งออกเป็น 4 โปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ มีทั้งตัวที่เป็นเน็ตแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย เน็ตอย่างเดียว แล้วก็เน็ตแถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่ายของ ดีแทค นะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่า มีตัวไหนบ้างที่มีอัปเดตในเดือนมีนาคม 2566 นี้ นะครับ ตัวเลขก็คือตัวที่เป็นเน็ตความเร็ว 15 เมกะบิต per sec นะครับ 15 เมกะบิต per sec อันนี้จำกัดปริมาณการใช้งานอยู่ที่ 50 GB เมื่อเล่นครบ 50 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงนะครับ แล้วก็จะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ นาน 30 วันในราคา 200 บาท รหัสในการกดดอกจัน 10C ดอกจัน 286 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ แล้วก็ตัวถัดมา จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้น 20 เมกะบิต per sec จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะครับ คือเน็ตความเร็ว 20 เมกะบิต per sec จำกัดปริมาณการใช้งานอยู่ที่ 70 GB เมื่อครบ 70 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกไม่อั้น ในราคา 300 บาทนาน 30 วัน อันนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียว เน็ตล้วนๆเลยสำหรับ 20 เมกะบิต per sec นะครับ รหัสในการกดสมัครดอกจัน 10C ดอกจัน 287 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นเน็ต ความเร็ว 2 เมกะบิต per sec อันนี้จำกัดปริมาณอยู่ที่ 30 GB เมื่อเล่นครบ 30 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกไม่อั้นนะครับ แล้วก็แถมโทรฟรีเฉพาะเครือข่าย ดีแทค อย่างเดียว ในราคา 150 บาทนาน 30 วันนะครับ กดรหัสดอกจัน 10C ดอกจัน 587 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือตัวเน็ตแบบ 4 เมกะบิต per sec จำกัดปริมาณอยู่ที่ 30 GB เมื่อเล่นครบ 30 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้นในทันที แล้วก็ไม่มีโทรฟรีนะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวในราคา 150 บาทนาน 30 วันนะครับ รหัสในการกดสมัครดอกจัน 10C ดอกจัน 588 ดอกจัน 848 8034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ นี่คือโปรโมชั่น 4 ราคา 4 แพ็กเกจที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับ ซิม นะครับซิมนี้จะต้องเป็นซิมที่ซื้อจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับซิมที่ซื้อจากในเซเว่นเอามากดรหัสสมัครนี้ไม่ได้นะครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าอาจจะสมัครได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังเอามาสมัครไม่ได้ ถ้าเป็นซิมจากในเซเว่นนะครับ ต้องเป็นซิมจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ ซิมที่ซื้อมาจะต้องเป็นซิมตัวไหนก็ได้ ยกเว้นซิม Happy Call เอามาสมัครไม่ได้ ซิม Tourist ก็เอามาสมัครไม่ได้นะครับ เพราะซิม Tourist เนี่ยมันเป็นซิมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ แล้วก็ซิม Happy Call มันเป็นซิมสำหรับคนเน้นใช้โทรนะครับ เอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นที่เป็นเน็ตกับโทรตรงนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ซิมนั้นจะต้องซื้อมาไม่เกิน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับ การโทรฟรีโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ของการโทรฟรีนะครับ 15 นาทีแรกในการโทรฟรี ส่วนนาทีที่ 16 เป็นต้นไปนะคิดเงินนาทีละ 1 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งอย่าให้เกิน 15 นาที เดี๋ยวมันจะกินเงินนะครับ รายละเอียดอื่นๆ ก็หมดเขต สิ้นเดือนมีนาคม 2566 นี้นะครับแพ็กเกจของ ดีแทค ย้ำว่าทุกตัวตอนนี้มันจำกัดปริมาณการใช้งาน แต่เมื่อครบตามปริมาณที่เขากำหนดเอาไว้ ความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกไม่อั้นทันทีนะครับ 1 เมกนี่ทำอะไรได้บ้างก็ดู Facebook เล่น Facebook เล่น LINE เล่นสื่อโซเชียลต่างๆได้หมดเลยนะครับ ดู YouTube ก็ได้แต่มันอาจจะมี ช้าๆบ้างกระตุกบ้างก็แล้วแต่บางช่วงจังหวะนะครับ เพราะมันเป็นความเร็วแค่1เมกะบิต per sec เขาให้เรามาแค่1เมกะบิต per sec เนี่ยมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มันก็ยังได้อยู่สำหรับการใช้งานน่นนี่นั่นนะครับ เข้าแอปบัญชีธนาคารจ่าย สแกนจ่ายน่นนี่นั่นก็ยังทำได้อยู่ยังสะดวกและรวดเร็วอยู่นะครับ กับความเร็ว1เมกะบิตไม่อั้นที่ความเร็วมันลดลงนะครับของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตถามว่าทำไมปัจจุบันนี้เขาจำกัดมาเป็นเน็ตจำกัดกันหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะมุ่งเน้นให้เราก้าวเข้าไปสู่ในระบบ 5G เน็ตในระบบ 5G นั้นมันจะเป็นเน็ตที่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ แล้วก็กำหนดราคาว่าจำนวนกี่ GB ราคาเท่าไหร่ อายุการใช้งานกี่วันอะไรทำนองนี้นะครับ เมื่อเรา ไปสู่ยุค 5G แล้วนะครับ เน็ตมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ เน็ตความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 100 เมกถึง 1,000 เมกนะครับ นั่นคือเน็ตของ 5G และเขาก็จำกัดปริมาณการใช้งาน เราเล่นน้อยแล้วก็ อยู่ได้จนครบจำนวนอายุนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นเยอะๆ เล่นมากๆจริงๆนะมันอาจจะ ระยะเวลาการใช้มันอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ในเรื่องของความเร็วเร็วสุดๆแน่นอน แล้วแต่พื้นที่ด้วยนะครับ บางพื้นที่อาจจะเร็วสูงสุดแค่ 50 เมก บางพื้นที่อาจจะเร็วสูงสุด 100 เมก บางพื้นที่อาจจะเร็วสูงสุด เกือบ 1,000 เมกก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ที่เราอยู่ในช่วงของระยะเวลาการใช้งานอะไรด้วยนะครับ หลายปัจจัยที่มันมารวมกัน เพื่อที่จะให้เราได้เล่นเน็ตที่เร็วขึ้นหรือช้าลงนะครับ แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ระยะเวลาในการใช้งานว่าในช่วงเวลานั้นๆ คนใช้งานกันเยอะหรือไม่ ถ้าใช้งานกันเยอะมันจะไปดึงอินเทอร์เน็ต อาจจะทำให้ความเร็วเรามันต่ำลงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า มันผมมีความรู้สึกว่านะของทั้งทุกเครือข่ายแหละนะครับถ้าเป็นเน็ตที่เป็นจำกัดปริมาณเนี่ยแล้วเขาบอกว่า max speed วิ่ง max speed นะก็คือวิ่งความเร็วสูงสุดเนี่ยโดยไม่จำกัดความเร็วเนี่ย มันวิ่งได้ไม่เยอะนะครับที่ผมเคยทดสอบเนี่ยมันวิ่งได้ไม่เยอะอยู่ที่ประมาณ 30 40 50 เมกคือสูงสุดแล้วคือ50 เมกนะครับที่ผมเคยทดสอบซึ่งผมมองว่าบางทีมันก็ ไม่ค่อยคุ้มอยู่นะครับไม่ว่าทั้งเครือข่ายไหนก็ตามแต่นะครับอันนี้พูดโดยภาพรวมนะครับของทุกเครือข่ายที่เป็นแบบ max speed ไม่จำกัดความเร็วนะครับนี่แหละแต่จริงๆแล้วมันวิ่งไม่ถึงตามที่เขาบอกอะไรเงี้ยนะครับ วกกลับมาของ ดีแทค นะครับก็ถ้าท่านชื่นชอบก็สามารถที่จะเปิดเบอร์ใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ย้ายมาจะต้องไม่เกิน7วันนะครับเมื่อขึ้นสัญญาณ ดีแทค จะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน7วันถ้าเกิน7วันไปแล้วมันก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้นะครับก็ เรื่องราวของแพ็กเกจดีๆประจำเดือนมีนาคม 2566 ของเครือข่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินนำมาฝากคุณผู้ชมกันเพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ